ทาดา ระหว่างรอนะทุกคน ใจร่มๆ ใจร่มๆ ระหว่างรอนะคะ ใจร่มๆ ใจร่มๆ กริยา N5 verb N5 โอ้ เดี๋ยวดูกริยา N5 ก่อน 待ってくださいね。ちょっと待ってくださいね。โอเค โอเค โอ้ เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ทุกคน เรียนไวยากรณ์หรือเรียนกริยาดีวันเนี้ย เรียนไวยากรณ์หรือเรียนกริยาดี จริงๆ ก็อยากเรียนไวยากรณ์เนาะ นี่อยากเรียนไวยากรณ์มากเลยอะ โหวตไหม ไวยากรณ์เราไม่เคยเรียนเลยนะ ช่องนี้ไม่เคยสอนไวยากรณ์เลย เอาจริง เอาจริงช่องภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟไม่เคยสอนไวยากรณ์เลย สอนแต่สอนน้อยมาก เพราะว่าไวยากรณ์มันยาก มันใช้พลังงานสูง แต่คำศัพท์อะมันง่ายแล้วมันก็ใช้ได้เลย ก็เลยเอาจริงๆ ไม่ค่อยจะสอนไวยากรณ์เท่าไหร่ แต่วันใดวันหนึ่งเธอต้องเรียนไวยากรณ์แหละ ชีวิตนี้เธอจะไม่เรียนไวยากรณ์ไม่ได้นะ โหวตค่ะ โหวต โหวต 皆さん โหวตนิดนึง ใครจะ ว้าย มีไวยากรณ์กับคำศัพท์ มีไวยากรณ์กับ 50 กริยา โหวตละกัน โหวตละกัน โหวตนะคะ ใครเรียนไวยากรณ์กด いち ใครเรียนคำศัพท์กด に นะ ไวยากรณ์วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ เรื่องเดียว เรียนเรื่องเดียวนี่ ไวยากรณ์จะเรียน วะเรื่องเดียว ไวยากรณ์วันนี้เราจะเรียน วะเป็น pattern พื้นฐาน โคตรละพื้นฐาน ถ้าวันนี้เรียนไวยากรณ์เราจะเรียนแค่ประโยคนี้หนึ่งประโยคเท่านั้น ถ้าเรียนคำศัพท์เราจะเรียน 50 กริยาที่เป็น N5 คุณศัพท์ N5 ไม่ใช่คุณศัพท์ดิ คำศัพท์ N5 ใครเรียนไวยากรณ์กด 1 ใครเรียนคำศัพท์กด 2 จ้า โหวตしましょう 投票しましょう โอเค พร้อมยัง พร้อมยัง どれにする？どれにしましょうか？お、どれにしましょうか？อันอย่างดีคะ何がいいですか？皆さん。อุ้ย 待って、違う。これ、動詞、単語と、この文法ね。この文法。これが一番簡単なんですよ。これは一番簡単なんですけど、ただね、อันนี้ง่ายมาก แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นนะ อันนี้เป็นไวยากรณ์ที่ง่ายมาก ใครเรียนภาษาญี่ปุ่นครั้งแรกอะต้องเจอไวยากรณ์ตัวนี้แน่นอน แต่เอาเข้าจริงนะ เอาจริงนะ บางคนเรียนไปก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่ามันเจอกันครั้งแรกไง คาบแรกไง นึกออกปะ คาบแรกตูมมาเลย นามหนึ่ง วะ นามสอง です งง ชีวิตงง งงเงิบ เพราะอะไร คำนามคืออะไรฉันยังไม่รู้เลยบางทีอะ นึกออกไหม บางทีเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคำนามคืออะไร เพราะฉะนั้นคือเอาจริงอันนี้เป็นไวยากรณ์พื้นฐานก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะผ่านไวยากรณ์ข้อนี้ไปได้ง่ายๆนะ อ่ะสรุปเอาหนึ่งหรือสอง ถ้าหนึ่งก็คือ文法この文法ねไวยากรณ์ตัวนี้ ถ้าสองคือไม่คิดอะไรมากมาย คือเจวันนี้ขอสมองโล่งๆ ท่องศัพท์คำศัพท์พอ ท่องศัพท์พอค่ะเซ หนูไม่เรียนอะไรเยอะค่ะวันนี้นะどうしようどうしようเดี๋ยวดูโหวตก่อนแป๊บแป๊บแป๊บใช่ค่ะคำนามยังไม่รู้เลยถูกต้องโตโต้สั่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนข้อนี้นะ ถ้าวันนี้เราเรียนข้อนี้นะ เราเรียนอยู่หน้าเดียวเลยนะ เราไม่ไปหน้าอื่นเลยนะ แต่มันจะเป็นหน้าหนึ่งที่อยากปูพื้นให้ทุกคนแบบเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เพราะว่าเดี๋ยวบอกก่อนนะ อย่างนี้เราไม่ได้เริ่มไลฟ์นะ เราเมาส์ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวรอเพื่อนด้วย อย่าลืมนะ สุดท้ายแล้วเราเรียนแค่นี้เองเธอ เราเรียนไม่คำศัพท์ก็ไวยากรณ์อยู่สองอย่าง คำศัพท์กับไวยากรณ์เวลาเรียนคนละเรื่องกันนะคะทุกคน เรียนไม่เหมือนกันนะ คำศัพท์อาศัยลูกถึก ลูกอีบึกบึน คำศัพท์เนี่ยอาศัยลูกถึก ลูกอีบึกบึนคืออะไร ลูกท่องอ่ะ เออ ท่องเท่านั้นที่จะครองโลก คำศัพท์ไม่คิดอะไรมากมาย ท่องจำแล้วก็นำไปใช้ ท่องจำแล้วก็ใช้แบบง่ายๆ แต่ไวยากรณ์ท่องจำอย่างเดียวไม่ได้นะ ไวยากรณ์จะต้องเข้าใจทุกคนจำเซไว้นะ วันนี้ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่า อีนี่มันบ่นอะไรวะ เซไตบ่นอะไรเนี่ย บ่นอะไรนักหนาเนี่ย มันก็ท่องจำหมดแหละ ใช่ค่ะท่องจำ แต่ไวยากรณ์ถ้าเราท่องจำอย่างเดียวใช้ไม่เป็นนะ ให้เราท่องถูกก็เหอะ แต่เราจะไม่มีทางใช้มันได้ด้วยตัวเราเองเลย ถ้าเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราท่องกันเนี่ยมันคืออะไร โอเค เมื่อกี้มันหยุดปะเมื่อกี้มัน pause ปะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เอฟของไว้แป๊บเอาเธอมันค้างไหมมันค้างไหมทุกคน ค้างไหมค้างไหมก็แม่งก็แม่งก็แม่ง โอเค พร้อมยังพร้อมยัง皆さんแป๊บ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 นะพอดีเสียแต่ขอนี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพอดีมันเตือนอะไรมาก็ไม่รู้อะ待って待って皆さん待って待って。